สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเซนภาหงการ
ผมนายอิทธิพงษ์คงเหลืองครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแฟรนไชส์สเต็กเด็กแนวนะครับ ซึ่งแฟรนไชส์สเต็กเด็กแนวนะครับ อยู่ในกลุ่มแฟรนไชส์ของบริษัทหันษาฟู้ดนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ เราได้ทำการซื้อแฟรนไชส์สเต็กเด็กแนวนะครับ มาตั้งอยู่ณที่นี่ครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกครับ วิทยาเขตจันทบุรีครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าร้านเราขายอะไรบ้าง
ร้านเราที่ขายณตอนนี้นะคะ ก็คือไก่ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ หมูราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนปลาราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนจะเป็น pork chop จะเป็นราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า โคขุนจะเป็นราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะ ลูกค้ารู้สึกยังไงคะหลังจากที่ได้รับประทานสเต็กเด็กแนวค่ะ
ก็รู้สึกว่าอร่อยค่ะ ราคาถูกได้เยอะ ราคาก็เหมาะกับนักศึกษาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะขอสอบถามนะคะว่าสเต็กเด็กแนวเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับก็อร่อยดีแล้วก็ราคาก็สมสมเนื้อสมผลใช่ครับ
แล้วชอบกินเมนูไหนเป็นพิเศษคะ
ก็อ่าสเต็กหมูครับชอบกินหมู
แล้วเนื้อในนุ่มไหมคะ
ก็นุ่มดีครับก็
แล้วน้ำซอสนี่คุณคิดว่ามันเป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีนะครับอืมใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับจากการที่ได้เรียนวิชาการจัดการแฟรนไชส์นะครับ ประโยชน์ที่ผมได้รับก็คือ การรู้ว่าการย่างสเต็กอะครับควรใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ แล้วก็ได้ปรับปรุงให้มันน่ากินมากขึ้นครับ
และประโยชน์เพิ่มเติมนะครับก็คือการที่เราได้ขนส่ง แล้วก็ในการที่เราได้พูดคุยกับลูกค้า แล้วก็การที่เราได้แบบได้เก็บรักษาวัตถุดิบนะครับ
ค่ะได้รู้เทคนิคการจัดกองมีศิลปะในการประดิษฐ์ให้มันน่าทานค่ะ
ได้รู้วิธีการสั่งสินค้าและรับสินค้า และได้รู้วิธีการทำบัญชีให้มีความละเอียดมากขึ้นค่ะ
ทางเรานะครับก็ได้โอกาสในการขายสเต็กได้ความรู้ในการทอดในการย่างในการส่งนะครับ แล้วก็กับผมในตัวแทนนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์พจรคุณพุทธิระพีนะครับ ในณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ